เครื่องดื่มยอดนิยมในท้องตลาดตอนนี้คงจะหนีไม่พ้นเครื่องดื่มที่ผสมวิตามินและแร่ธาตุลงไป แต่เครื่องดื่มเหล่านั้นจะดีต่อสุขภาพจริงๆหรือไม่ Intohealth มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Intohealth Podcast นะคะ topic วันนี้เกิดจากความสงสัยของพลอยล้วนๆนะคะ ทุกคนเคยตั้งข้อสังเกตไหมคะว่าน้ำที่เราดื่มทั่วไปเนี่ยค่ะ มันมีแหล่งที่มาที่ไปยังไง หรือว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะคะ ในปัจจุบันเนี้ยค่ะพลอยเห็นกระแสของพวก functional drink แล้วก็พวกเครื่องดื่มที่ผสมวิตามินแล้วก็แร่ธาตุลงไปนะคะ หรือเครื่องดื่มบางประเภทที่ได้เคลมตัวเองหรือว่าอ้างว่ามีส่วนผสมที่ดีกับสุขภาพเนี่ยพลอยก็เลยสงสัยค่ะว่าจริงๆแล้วเครื่องดื่มพวกนั้นน่ะมันดีและมีประโยชน์จริงๆหรือเปล่านะคะ ก็เลยจะเอาคำตอบมาให้ทุกๆคนได้ฟังกัน อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญกับร่างกายของเรา น้ำก็คือของเหลวที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีรสชาตินะคะ โมเลกุลของน้ำเนี่ยประกอบไปด้วยไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจน ซึ่งน้ำเนี่ยเป็นของเหลวชนิดหนึ่งที่มีมากบนพื้นผิวโลก และเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกนี้นะคะ ด้วยเหตุผลนี้ค่ะ น้ำจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นกับร่างกายเรามากๆ โดยเฉพาะกระบวนการการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกาย และน้ำหนักตัวของเราเนี่ยประมาณ 75-80% เนี่ยก็มีน้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าน้ำที่ดีควรจะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ อย่างแรกก็คือจะต้องปราศจากสารปนเปื้อนทางเคมีและสารอินทรีย์ต่างๆ อย่างเช่นเชื้อจุลินทรีย์หรือว่าโลหะหนักแล้วก็สารเคมีนะคะ อย่างที่2เนี่ยจะต้องประกอบด้วยแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย อย่างเช่นโพแทสเซียม แมกนีเซียม แล้วก็แคลเซียม อย่างที่3เนี่ยจะต้องมีโครงสร้างโมเลกุลอนุภาพขนาดเล็กที่สามารถแทรกซึมเข้าสู่เซลล์ของเราเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถที่จะนำพาสารอาหารแล้วก็ออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ค่ะอย่างที่4คือมีความกระด้างของน้ำปานกลาง มีประจุไฟฟ้าสูง และเป็นสื่อนำความร้อนที่ดี โดยน้ำดื่มของบ้านเรานะคะ ก็จะมีระดับ pH อยู่ที่ 6.5 ถึง 8.5 และลักษณะอันสุดท้ายคือ ปริมาณของออกซิเจนที่เจือปนเนี่ยจะต้องมีค่าที่วัดได้เนี่ยปริมาณ 5 มิลลิกรัมต่อลิตร หรือว่ามากกว่านะคะ และนี่ก็คือคุณสมบัติหรือว่าลักษณะที่ดีของน้ำที่รับประทานแล้วดีมีประโยชน์กับร่างกาย เรามาดูกันค่ะว่าน้ำดื่มบรรจุขวดในบ้านเราเนี่ยนะคะ มีกี่ประเภท โดยทั่วไปในท้องตลาดเราก็จะเห็นน้ำดื่มปกติหรือว่าน้ำเปล่าบรรจุขวดนะคะ และน้ำแร่ แต่ก็จะมีน้ำบางประเภทก็คือว่าเป็นน้ำ RO นะคะ ซึ่งก็จะจำหน่ายแยกนะคะ หรือว่าบางทีก็อาจจะ มีบรรจุขวดด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่ง พลอยจะมาแยกความแตกต่างระหว่างน้ำดื่มทั่วไปน้ำแร่แล้วก็น้ำ RO น้ำดื่มของบ้านเราเนี่ยนะคะก็คือได้มาจากแหล่งน้ำบาดาลแล้วก็น้ำประปาโดยผ่านการกรองชั้นถ่านเพื่อดูดกลิ่นแล้วก็ตามด้วยผ่านเรซินเพื่อลดความกระด้างจากนั้นก็จะฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ด้วยแสง UV ค่ะก็กลายเป็นน้ำดื่มบรรจุขวดตามยี่ห้อต่างๆส่วนน้ำแร่นะคะแต่ละยี่ห้อก็จะมีแหล่งที่มาที่แตกต่างกันแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้ำแร่ก็จะมาจากน้ำบาดาลหรือว่าน้ำพุชั้นใต้ดินตามธรรมชาติซึ่งน้ำแร่เนี่ยก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าน้ำแร่ก็คือน้ำที่มีแร่ธาตุก็จะมีแร่ธาตุมากกว่าน้ำธรรมดาของเราเนี่ยแหละค่ะต่อมานะคะก็คือน้ำ RO RO ก็ย่อมาจาก Reverse Osmosis น้ำ RO เนี่ยก็เป็นน้ำดื่มทั่วไปนี่แหละค่ะเป็นน้ำดื่มปกติก็แหล่งที่มาเนี่ยก็เหมือนกับน้ำดื่มปกติเลยเพียงแต่ว่ามีการกรองที่ต่างจากน้ำดื่มบรรจุขวดปกติทั่วไปค่ะโดยการกรองของน้ำ RO เนี่ยจะถูกกรองด้วยเครื่อง Reverse Osmosis นะคะโดยมีเยื่อเมมเบรนหรือว่ามีเยื่อเป็นสารกรองโดยที่จะอัดฉีดน้ำภายใต้แรงดันสูงให้ผ่านตัวเยื่อโดยทำให้โมเลกุลของน้ำเท่านั้นที่จะสามารถผ่านเยื่อไปได้นะคะจึงทำให้พวกเกลือแร่หรือว่าแร่ธาตุต่างๆหรือว่าอนุภาพแขวนลอยเนี่ยถูกกรองทิ้งไปเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำ RO จะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์แล้วก็มีแร่ธาตุจุลินทรีย์น้อยกว่าน้ำปกติค่ะถ้าเทียบเรื่องแร่ธาตุนะคะน้ำแร่ก็ต้องมีแร่ธาตุมากที่สุดน้ำเปล่าก็จะมีแร่ธาตุรองลงมาและน้ำ RO ก็จะเป็นน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุหรือว่าเชื้อจุลินทรีย์อยู่เลยค่ะถ้าเราเดินตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านสะดวกซื้อนะคะเราก็จะสังเกตเห็นว่ามีน้ำแร่ธรรมชาติมากมายหลายยี่ห้อมากเลยนะคะที่ขายอยู่ในท้องตลาดและคนส่วนใหญ่เชื่อว่าการดื่มน้ำแร่เนี่ยดีกว่าดื่มน้ำเปล่านะคะซึ่งแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำแร่เนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่5ชนิดด้วยกันก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมโซเดียมโพแทสเซียมแล้วก็กำมะถันค่ะส่วนรสชาติและความมากน้อยของแต่ละแร่ธาตุเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับแหล่งที่มาของน้ำแต่ละที่ด้วยนะคะเรามาดูกันค่ะว่าน้ำแร่เนี่ยที่คนนิยมดื่มกันเนี่ยคือเขามีประโยชน์อะไรจริงๆก็ตัวน้ำแร่เนี่ยเนื่องจากมันมีแร่ธาตุเยอะข้อดีของมันก็คือว่ามันจะช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางกายขณะออกกำลังกายนะคะโดยเขาก็อ้างอิงว่าโซเดียมคาร์บอเนตเนี่ยมีประโยชน์ต่อผู้ที่ออกกำลังกายอย่างหนักในช่วงระยะเวลาสั้นๆสลับกับการออกกำลังกายเบาๆนะคะรวมถึงการปั่นจักรยานการวิ่งการว่ายน้ำกีฬาต่างๆที่มันจะต้องเสียเหงื่อเขาก็รู้สึกว่าน้ำแร่เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยชดเชยเหงื่อแล้วก็ปรับสมดุลภาวะเลือดที่เป็นกรดได้นะคะนอกจากนี้ค่ะเนื่องจากน้ำแร่เนี่ยก็มีแร่ธาตุแคลเซียมใช่ไหมคะซึ่งถือเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างและบำรุงกระดูกให้สมบูรณ์และแข็งแรงดังนั้นค่ะน้ำแร่ที่มีปริมาณแคลเซียมมากกว่า 150 มิลลิกรัมต่อลิตร ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการแคลเซียม โดยเฉพาะในผู้สูงอายุแล้วก็สตรีที่มีครรภ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องมีงานวิจัยที่รับรองอีกมากนะคะ ในเรื่องของน้ำแร่ แต่ถามว่าดื่มแล้วเป็นอันตรายไหม ก็ไม่ได้เป็นอันตรายสำหรับคนทั่วไปนะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังค่ะ เพราะจริงๆแล้วน้ำเปล่าก็มีแร่ธาตุเหมือนกันกับน้ำแร่นะคะ เพียงแต่ปริมาณน้อยกว่า และน้ำแร่เนี่ยมีประโยชน์ก็จริง แต่ว่าเราก็ไม่สามารถดื่มได้ทุกวันค่ะ เพราะว่าน้ำแร่มีส่วนประกอบของแร่ธาตุชนิดต่างๆ ที่มากกว่าน้ำเปล่า และถ้าเราดื่มทุกวันเนี่ยก็อาจจะทำให้ร่างกายเราเสียสมดุลได้ค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีอาการบวมหรือว่าคนที่เป็นโรคไตหรือว่าคนที่มีโรคหัวใจทำงานหนักเนี่ยก็ไม่ควรที่จะดื่มน้ำแร่นะคะ หรือว่าคนที่มีโรคระบบทางเดินหายใจเนี่ยหรือว่ามีภาวะหลอดลมหดเกร็งไม่ควรดื่มน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุซัลเฟตหรือว่าคนที่มีภาวะของโรคกระเพาะนะคะหรือว่าท้องอืดง่ายก็ควรหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำแร่ที่มีฟองค่ะเพราะว่าจะทำให้ท้องอืดยิ่งไปกว่านั้นการดื่มน้ำแร่ชนิดมีฟองหรือว่า sparkling mineral water จะมีความเป็นกรดมากกว่าน้ำแร่ปกติซึ่งจะทำให้สารเคลือบฟันเนี่ยหายไปได้นะคะแล้วก็ทำให้เกิดฟันผุได้ด้วยค่ะและสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ต้องการให้ลูกดื่มน้ำแร่ก็มีคำเตือนเช่นกันค่ะเพราะว่าน้ำแร่ที่มีปริมาณของฟลูออไรด์มากกว่า1มิลลิกรัมต่อน้ำแร่ธรรมชาติ1ลิตรจะไม่เหมาะกับเด็กทารกหรือว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า7ปีนะคะเพราะว่าจะทำให้ฟันของเด็กเป็นกระนั่นเองค่ะโดยสรุปแล้วนะคะก็คือว่าน้ำแร่น้ำ RO และน้ำเปล่าก็เป็นน้ำที่มาจากแหล่งธรรมชาติใกล้เคียงกันแต่ปริมาณของแร่ธาตุแตกต่างกันถามว่าดื่มได้ไหมดื่มได้ปลอดภัยนะคะไม่มีอันตรายแต่ก็มีข้อควรระวังสำหรับน้ำแร่ตามที่ได้พูดไปค่ะต่อมานะคะ2น้ำต่อไปนี้ก็คือเป็น2น้ำที่ตอนนี้อยู่ในกระแสนะคะแล้วก็เหมือนกับหลายๆคนก็คิดว่ามันเป็นน้ำที่ดีกับสุขภาพนะคะก็คือน้ำด่างหรือว่าน้ำอัลคาไลน์และน้ำวิตามินหรือว่า vitamin water นั่นเองค่ะในที่นี้พลอยขอพูดถึงเรื่องน้ำด่างก่อนนะคะน้ำด่างเนี่ยคืออะไรโดยทั่วไปแล้วเนี่ยน้ำดื่มปกติจะมี pH อยู่ระหว่าง 6.5 ถึง 8.5 แต่ด้วยความที่น้ำด่างอะค่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามีความเป็นด่างเพราะฉะนั้นค่า pH มันจะมากกว่า 7 ซึ่งเขาก็ได้กล่าวอ้างว่าน้ำด่างมีส่วนช่วยบรรเทาอาการของโรคกรดไหลย้อนแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่นและป้องกันโรคมะเร็งได้โดยเขาก็ได้ศึกษาในปี 2012 โดยชี้ว่าการที่ดื่มน้ำที่มีค่า pH 8.8 นะคะจะทำให้เปปซินหรือว่าเอนไซม์ที่ทำลายหลอดอาหารของผู้ป่วยที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยนะคะมีค่าเป็นกลางซึ่งก็มีการศึกษาอีกในปี 2017 นะคะ โดยพบความเชื่อมโยงระหว่างวิธีการทดสอบน้ำด่างกับอาหารเมดิเตอร์เรเนียนกับอาการต่างๆที่ลดลงเมื่อพูดถึงความชุ่มชื้นก็พบว่ามีหลักฐานจำกัด กลุ่มนักวิจัยพบว่าผู้ที่ดื่มน้ำด่างจะมีความดันโลหิตซิสโตลิกลดลง ซึ่งบ่งบอกว่ามีความชุ่มชื้นมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ยังไม่มีข้อแตกต่างชัดเจนระหว่างน้ำด่างกับน้ำทั่วไป แล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งเนี่ยนะคะ เขาเคลมว่าการดื่มน้ำด่างเนี่ยเป็นการดื่มเพื่อรักษาโรคมะเร็ง สุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่มีงานวิจัยอะไรที่รับรองหรือว่ามีข้อพิสูจน์ที่หักล้างได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถามว่าน้ำด่างเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพไหม ในบางสถานการณ์เนี่ยก็มีประโยชน์โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนก็สามารถที่จะดื่มน้ำด่างได้นะคะ แต่ถ้าเราดื่มในปริมาณที่มากเกินไป มันก็จะไม่ดีกับร่างกายในระยะยาว แล้วจริงๆแล้วเนี่ยไตของเราก็จะทำงานหนักด้วยนะคะ เพราะว่ามันได้รับแร่ธาตุที่มากเกินไป เหมือนที่บอกไปข้างต้นว่าขนาดน้ำแร่เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะดื่มได้ทุกวัน คนที่เป็นโรคไตเนี่ยจะไม่เหมาะกับการดื่มน้ำด่างหรือน้ำที่มีแร่ธาตุสูงๆ แม้แต่ในวารสารต่างๆทางการแพทย์เนี่ยเขาก็ยังพูดเลยว่าพวกคนที่เคลมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเคลมเพื่อการตลาดมากกว่าผลทางวิทยาศาสตร์นะคะ และน้ำสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ น้ำวิตามิน ชื่อก็บอกเลยนะคะว่าน้ำก็เป็นน้ำที่ใส่วิตามินหรือว่าผสมวิตามินลงไป แต่จะเป็นวิตามินที่สามารถละลายในน้ำได้ก็คือพวกวิตามิน B และวิตามิน C นั่นเองค่ะ โดยในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยนะคะ ก็การแข่งขันสูงมากแล้วก็มีหลายยี่ห้อที่เป็นน้ำดื่มผสมวิตามิน C และผสมวิตามิน B ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าดื่มได้ไหมนะคะ ก็ดื่มได้ แต่จริงๆแล้วปริมาณของวิตามินที่เขาใส่ลงไปอะค่ะ มันไม่ได้ใส่ไปเยอะเลยนะคะ ถ้าเราอ่านฉลากดีๆเนี่ย ปริมาณของวิตามินที่ใส่ลงไปเนี่ยน้อยมากเลย ซึ่งแม้แต่ Time Magazine แล้วก็ Forbes Magazine เนี่ยก็ยังบอกเลยนะคะว่าไม่ควรเสียเงินซื้อ เพราะว่าน้ำพวกเนี่ยนะคะ มันจะมีส่วนผสมที่มากกว่าวิตามินบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็อาจจะเพิ่มน้ำตาล หรือว่าบางยี่ห้อก็อาจจะเพิ่มตัวโซเดียม หรือว่าผสมสีและกลิ่นเพื่อที่จะทำให้น้ำเนี่ยมันมีรสชาติที่ดีขึ้น ซึ่งเขาก็บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเสียเงินไปซื้อน้ำที่ผสมวิตามินมาดื่มนะคะ เพราะว่าวิตามินที่ได้เนี่ยก็คือไม่ได้ช่วยตามที่เขาเคลมไว้อะค่ะ บางเจ้าบอกว่ามีวิตามินซี 120 มิลลิกรัม ซึ่งตามปกติแล้วร่างกายของเราเนี่ยต้องการวิตามินซีในปริมาณ 500 มิลลิกรัมถึง 1,000 มิลลิกรัมด้วยซ้ำต่อวัน ถ้าเทียบแล้วเนี่ย 1 ขวดก็ไม่มีวิตามินที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายด้วยซ้ำ ถ้าเราอ่านฉลากดูนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแร่ น้ำ RO น้ำอัลคาไลน์และน้ำวิตามินต่างๆนะคะถามว่าเราจะรับประทานดีไหมอันนี้พลอยคิดว่าขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละคนและจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราเนี่ยไม่ได้ต้องการน้ำอะไรไปมากกว่าน้ำดื่มที่ปลอดภัยไม่ว่าจะผ่านกระบวนการแบบไหนก็ตามขอให้ไม่มีโลหะหนักไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีจุลินทรีย์และก็ไม่มีส่วนประกอบที่เป็นอันตรายต่อร่างกายก็ถือว่าเป็นน้ำที่ปลอดภัยและเหมาะสมกับการดื่มนะคะเหนือสิ่งอื่นใดเราไม่ควรคิดว่าเราควรจะได้รับแร่ธาตุต่างๆจากน้ำเพราะยังไงมันก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของเราในแต่ละวันซึ่งจริงๆแล้วร่างกายเราต้องการน้ำก็จริงค่ะแต่ว่าแร่ธาตุก็ควรจะได้รับจากแหล่งอาหารอื่นซึ่งแหล่งอาหารอื่นก็มีแร่ธาตุมากกว่าน้ำอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเราอยากดื่มน้ำที่มากกว่าน้ำเปล่าเนี่ยแล้วก็มีแร่ธาตุด้วยเนี่ยจริงๆน้ำมะพร้าวก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันเพราะว่าตัวน้ำมะพร้าวมีทั้งแร่ธาตุกรดอะมิโนอีกอย่างหนึ่งก็คือมีกลูโคสที่ร่างกายของเราเนี่ยสามารถดูดซึมใช้งานได้เลยนะคะซึ่งก็ถือว่าดีกว่าน้ำอื่นๆที่พูดมาก่อนเลือกซื้ออะไรให้อ่านฉลากก่อนนะคะเพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะต้องมีประโยชน์กับร่างกายในระยะยาวและไม่ก่อโทษกับร่างกายค่ะและนี่ก็เป็นสาระสุขภาพดีๆสำหรับอาทิตย์นี้นะคะสำหรับอาทิตย์หน้านั้นจะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตาม Intohealth Podcast ได้ในทุกช่องทางทุกเช้าวันอาทิตย์เรามาเจอกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังสวัสดีค่ะ